ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คิวมัน
ยังเมนไม่จบ สนใจแต่คิว เมนคนละบรรทัด พี่บุ๋มควรสนใจพี่พีควรสนใจพี่บุ๋มให้มากๆผ่านไปอีกหลายคอมเมนต์สนใจแต่คิว เอาแปลกๆโดนเฉย
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยคุณคุณลุงไม่ดีเลยคุณลุง
คุณลุงน่ารักมาก
บล็อกบล็อก
ไม่อยาก ไม่อยากเห็นคิวสมหวัง
เออบล็อก น่ารักค่ะแหวนกอบอ
หนูจะพูดให้นะว่า ถ้าแบบปกติอ่ะคนที่มาถึงจุดที่อยู่อยู่ตอนเนี้ยบางคนอาจจะไม่ทำงานนะนึกออกปะแต่หนูกลับทำงานทวีคูณอ่ะ
จริง
ทุกคนว่ามันแปลกๆไหมคะ
จริง
แปลว่าอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
แปลว่าการที่เราเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าการที่เราได้แฟนที่แบบมีตังค์เนี่ย
ใครคนไหน
พีทการที่ได้เงินปันผลแปดสิบแปดล้านอ่ะมัน
ใครคือพีท
ชาวเน็ตชาวเน็ต
ไม่ใช่คนธรรมดาที่เราจะได้กันเว้ย
อืม
แต่ผมแต่
พี่ปุ๊กเข้าใจปะ
แต่เดี๋ยวนะพีทยังทำงานเป็นกรรมกรอยู่เลยนะ
นั่นมันบริษัทพีทที่สร้างพ่อพี่พีทสร้างมาให้มันใหญ่โตไง
อะไรปะ
เข้าใจปะพี่พีก็ต้องมาสืบทายาทของพี่พีต่อไป
พีทยังทำงานเหมือนกัน
ในส่วนของหนูนั้น ธุรกิจของหนูมันเป็นเด็กเล็กแบบ เอสเอ็ม
เอส เอ็มอี
อี ในขณะที่ของพี่พีเป็นมหาชน
เทียบกันเทียบกันไม่ได้
มันเทียบกันไม่ได้
เขาก็ยังทำงานอยู่ก็ทำงาน เขาดีแล้ว
ชาตินี้ไม่สบายแล้วแหละ
เราทำงานเพื่อให้ชีวิต มีความหมาย
งั้นเราไม่ต้องมีลูกเราต้องทำงานอย่างเดียวเพราะว่าไม่งั้นหนูจะต้องหยุดทำงาน
เพราะว่าเราไปเสี่ยงเซียมซีแล้วทำไมนะเสี่ยงไอ้นี่หิน
เออพอเขาเสียงเสียงหินมาโยนพุทธเขาบอกว่าถามว่ามีลูกไหมไหมเขาบอกว่ายังไม่ให้มีเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องมี ขอทิชชู่
แล้ว
คิวกำลังสั่ง
หน่อยสิ
แล้วอะไรอะไรที่ออกความ
พี่ปู
อะไรนะ
หมายเลย
ปูปลาร้าใช่ไหม
ธุรกิจ
สั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้วอร่อยมาก
อ๋อตำซั่ว
นั่นพวก
อ๋อตำซั่วค่ะ
อันนี้อะไรคะ
หมูหน่อไม้ซุป
ของหนู ของหนูไข่ค่ะก้อย
หน่อไม้
หิวมากๆ
ก้อยไข่มดแดงค่ะ
อุหน่อไม้กับไข่ฝั่งนู้นปะคะหน่อไม้
อันนี้ก้อยไข่มดแดงค่ะ
ปิดโต๊ะไหม อุหน่อไม้
ใคร อันนี้ไม่น่าจะได้สั่งนะกินไม่เป็น
ตรงนู้นเหรอ
สร้อยคอของพี่แก้มบุ๋มน่ารักอ๋อ
อุ้ยเขาอุใส่ปลา
แต่คลิปแต่คลิปนี้ตลกมากคลิปที่ลาวรอบนี้นะรอดูนะครับจะไปออนเอ่อวันอาทิตย์หน้านะวันอาทิตย์หน้าครับ
หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่ปลา กินอยากกินไม่หมดเลยปลาอู
ก้อยน่ากินไหนก้อยอ่ะ
นี่ก้อยไข่มดแดง
อ๋อเขาเรียกว่าก้อยมีลูกเถอะค่ะเขาบอก
ถ้าหนูไม่มีเงินในบัญชี
พี่ปูจะเอา
ภายในปีนี้
เท่าไหร่
ขอแบบเป็นเงินตายตัวแบบนอนๆโดยที่ไม่มีหนี้สินไม่มีภาระร้อยล้าน
เข้าไปเท่าไหร่
จะไม่หยุด
หนูหนูจะไม่มียังไม่มีลูก เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยากจน
พี่ปีโกเลยค่ะ
พี่พี่บอกว่าแล้วฉันจะเอาให้ที่ไหนปันผลฉันยังแปดสิบแปดล้าน
เออ
บุ๋มขอร้อยล้านแปลกๆ
ผมต้องทำงานเองแล้วล่ะ
แปลกๆละ
หนูทำอยู่ อืมได้พี่พีทหนูยังตั้งไว้อย่างนี้เลย
หมูยออร่อยมาก
ช่วยซื้อหน่อยนะคะ
หมดแล้วกินหมดแล้วเอาสิเอาสิ
สั่งอีก หิว ทุกคนคิดดูยังไม่ได้กินเลยเลย
นี่คืออะไรครับ
อร่อยค่ะนี้ไข่ไข่ผัดวุ้นเส้น
เขาเรียกอะไร อ๋อ
ชะอม นิดเดียวค่ะ
ทิชชู่ไปไหนวะ
ไม่มีกลิ่น
อยู่คุณช่วยไปหาตั้งกล้องอยู่ไงคุณแม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนแรกหยิบทิชชู่มาแล้วหายไปไหนแล้วอะ
อันนี้อร่อย
เงิน หาได้
เมื่อมีลูก
เมื่อมีไม่เงินหาได้เมื่อเรามีแรง
บ้านพี่จุ๋มอยู่แขวงไหน
ปากเซจ้ะ
อ๋อปากเลยเรียกว่าแขวงใช่ไหมครับ
เมืองปากเซอย่าเป็นนครปากเซแล้ว เมือง จำปาสัก นครจำปาสักนครปากเซ
พี่พีทอิ่มแล้วหรอ
ที่รอส้มตำ
อ๋อโอเค
นี่ไงพี่ปู ไม่กินเหรอ
ไอคิวกินได้ไหมอิ่มรักว่ะกินได้ค่ะ
ตอนที่อยู่ที่ลาวคิวอิ่มใจก็เลยไม่กิน
อร่อยจริง
ไม่ชอบหรือไม่กิน
ไม่ชอบว่าจะกินที่
ไม่ใช่ตอนแรกหนูเข้าใจว่าสปาเกตตี้ที่พี่พีททำหกอ่ะคือของหนูหนูก็นั่งรอจนหนูถามว่าของหนูได้ยัง
พี่นึกว่าจะกินจานเดียวกับ
หนูหนูสั่งบอกว่าเอาอีกหนึ่ง
หรอไม่รู้ก็ตอนแรกมาพี่ปูก็บอกนี่ของใครพี่บอกพี่ไม่รู้พี่ปูก็เลย
แรงแล้วหนูไม่ได้ยิน หูดับ
หนูกินได้ แล้วก็ผมเป็นแบบ
ก้อยไข่มดแดงน่ากินมากไหนชิมสิพี่พีทกินไหม
ไม่กินไม่ชอบ
เคยกินแล้วเหรอ
เคยกินไข่มดแดงที่สุราษฎร์
แล้วเป็นไงครับ
ก็มันมัน
กินแล้วปวดเวียนหัวปะ
บางคนก็ท้องเสีย
ชอบคู่นี้ไม่ถือตัวเลย
กินอันเนี้ยไข่มดแดง
พี่พีทขวัญถามว่าจะกลับกี่โมง
ขวัญจะมารับเหรอ
อุ๊ย
ฮะ
ขวัญจะขับรถมารับไหมเพราะว่าเราลงดอนเมือง ขวัญจะมารับหรือเปล่าเดี๋ยวบอกพี่บอลไม่ต้องมา
มาแล้วมาแล้วตำเรา นี่ครับตรงนี้เลยเอาฝากอันนี้กลับไปด้วยนะ
ปากเป็ดเห็นแล้วน้ำลายไหลเลย
พี่พี่ปูก็กินแต่ตำไทยเหมือนกันใช่ไหมไม่กินแบบปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
ปูปลาร้ามาแล้วคิวอันนี้ฝาก
อ๋อพี่ปูกินได้ทุกที่เอาเดี๋ยว
อืมปูปู
เอาเหรอ
เดี๋ยวมีเนี่ยแปะอีก พี่บุ๋มคิดเหมือนหนูเลยถ้ามีเงินในบัญชีไม่ถึงร้อยล้านหนูจะไม่ยอมมีว่ะ อ๋อขวัญว่าคิดว่าลงสวนภูจะได้ไปรับพร้อมจ้า
จ้ากลับวันนี้เหรอ เฮ้ยแหนมอร่อยอ่ะแก
พี่พีทไม่ผิวพี่พีทไม่ได้ผิวค้ำลงค่ะแสงไม่ถึง คือตัวจริงขาวอยู่ค่ะ
ตัวฉันไม่มีใครดำลงปะ
ไปทากันแดด
พี่เมื่อกี้ดูลูกกันดิ
หนูประคมกันแดด
กันแดดค่ะ
เกดแหวก
วันนี้ไม่มีใครดำนะคะ
ตกลงมาเหมือนเกาหลี
เพราะมีกันแดดนางร้ายอย่า
เออ
ตรงนี้
ตามพูด
คิวก็ไม่ได้แขนไหมนะ
ไม่
เห็นละ
ขนาดร้อน
ไม่ ไม่ไม่
เออที่
หนูทากันแดด
กูอ่ะ แบบไปทางนี้ข้างนึงแล้วปลกลงมาข้างนึงอ่ะแล้วเปิดแค่ประมาณเนี้ย
แหนมอร่อยมากแหนมคือถูกต้อง
อะไรนะ
ไม่ไม่เคยเห็นไงไอ้
แหนม อะไร
แหนมคือถูกต้อง
ไหนแหนมอะ
ตรงเกาหลี
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
เอาอีกไหมเอาแหนมอีกไหมอันนึงไหม
คือต้องกินอันเนี้ย
เอาแหนมอีกอันนึงไหม
เอาอีกเหรอ กินหมดเหรอ
ถ้าเอาก็กินกัน
เอาจริงป่ะหมดเพราะว่าหิว
ถูก
จริง
อันนี้มันกรอบนะ
เอาจริงๆป่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวฟันหัก
ยังไม่รู้สึกอิ่มเลยตอนเนี้ย
เหมือนยังเพิ่งลงเออยังเพิ่งลงไปได้
อุ้ยพอผู้ชายไปตะกาศตะกามาคิว
มีตำซั่วพี่ปูสั่งตำซั่วคิว
พี่บุ๋มหนูกินเยอะอยู่แล้วค่ะ
พี่ปูสั่งตำซั่ว
อ่าไม่หนู
ตำซั่วมาอันนึงแล้วก็
อ๋อเหรอโอเคได้
แล้วก็ไอเนี่ยเอาเอา
หมูยอ
เพราะว่าคำนี้มันจะเด็ดปะ
อยากเห็นพี่พีชกินไข่มดแดงค่ะอ่ะพี่พีชหนึ่งคำไป
ช่วยซื้อกันแดดสิบหลอด
กันแดดสิบหลอดก่อน อ่ะตอนนี้หกหลอดละ สี่หลอดจะพี่
พี เอ บวกบวกบวก
พี เอ อะไร
เอฟ พี เอฟ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
เอฟ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 
บวกเกิน
เดี๋ยว overclaim เดี๋ยว overclaim เดี๋ยว
อันนี้คือไม่ได้ท่องอันนี้อันนี้อันนี้คือ
เขาบอกว่าถ้าผมซื้อร้อยหลอดกินขี้มูกตัวเองมันไหม
อุ้ย
เงินไม่ได้ซื้อทุกอย่างเก็บเงินไว้เลยจ้า
อืม
เขาขำกัน ประสาทขวัญเม้นกลับเขาว่าประสาท
หมื่นหลอด
หมื่นหลอดจะกินขี้มูกให้ดู
เฮ้อ
มีของไม่ถึงด้วย
มีสองหมื่น
มา
ว้าว
ถ้าซื้อหมื่นดอทพี่กินแทนได้ปะ
ให้พี่จุ๋ม
จริงๆหนูกินแทนให้อะ
เอาหมื่นเอาหมื่นดอทด้วยแทนแทนกระปุกเอง
หมื่นหลอด เดี๋ยวหนูกับพี่จุ๋มกินแทนสองคนอะ
เออหมื่นดอทด้วย
แล้วเป็นขี้มูกฉันเหรอ ถามจริง
ขอ ขอตัวเองได้ไหม แค่ของตัวเองก็รังเกียจละกินของคนอื่นจะบ้า
วุ้นเส้นหมูยอ ต้องกินตัวเองปะ
อ่ะตำซั่วมาแล้ว
ฉันชอบตรงแก้มบุ๋มตรงนี้แหละเพราะว่าฟาดดีว่ะ อันนี้อร่อยมากเลยอีวุ้นเส้นเนี้ย
เอออร่อย
พี่จุ๋มร้อยขึ้นได้เท่าไหร่เองสามหมื่นเนาะ
อืมเงิน
เออ
บ้าเหรอ
คิดว่าเงินสามหมื่นจะมาซื้อพวกเราได้
หมื่นหลอดค่อยว่าเนี่ยได้ได้ราคาทุนผลิต
ซื้อได้นะถ้าช่วยไม่มีตังค์อ่ะ พ่อไหม ถ้าพ่อรักแม่มากหนูก็รักพ่อมากเหมือนกัน หนู หนูตั้งใจเรียนได้ไหมลูกพ่อถามได้ถ้าพ่อจ่ายให้แม่มากพอ
ขอกระดาษทิชชู่หน่อยครับ
ลดลดลด
คิวจะจับกล้องไหม
งั้นมีลูกเลยดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ดึงดึงได้เลยดึงได้เลยเดี๋ยว
สอนดีสอนดี ไม่สอนดี
ขอบคุณมากพี่ปู
ลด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 
ที่ใส่หูลูกที่ทุกวันอ่ะ
เขาขับลดมากพี่บุ๋ม
หนู รักพ่อไหมถ้าพ่อรักแม่แล้วให้แม่มากพอแบบแม่สบายหนูก็จะรักพ่อมาก โอ้ชีวิตพีทไม่น่าเลย
หนูจะตั้งใจเรียนไหม
ตั้งใจก็ได้ถ้าพ่อเซ็นยกสมบัติให้แม่
เหมือนแบบ เหมือนสอนลูกไม่ไม่ให้เข้าข้างพ่อสักครั้งเลยไม่ถึงเข้าข้างตัวเองเลย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวหนูจะไปบอกลูกใหม่ว่า
ถ้าพ่อไปทำงาน
อดทนนะลูก
ถ้าพ่อไปทำงานลูกจะถ้าพ่อไปทำงานที่ลาวลูกจะอยู่กับแม่ได้ไหม พี่พีถาม จะสอบถ้าพ่อถ้าพี่พีถามลูกว่า ตอนพ่อไปทำงานที่ลาว ลูกอยู่เป็นเพื่อนแม่ได้ไหมอย่าให้แม่เหงา
ได้เดี๋ยวลูกพาแม่ไปเที่ยวเกาหลีเอง แล้วหน้าพี่พีคือไม่แต่งแล้วโว้ย
หัว หัวไวมากเลิศ
เป็นอะไรอะคะ พี่ไม่คุยกับเราแล้วอะ
พี่ กินน้ำเย็นยิ่ง
คุณพีทเพจอยู่ตอนนี้
กินน้ำเย็นยิ่ง
ก็ปล่อยให้น้ำลายไหลออกมา
ต้องเอาหมูยอ ใช่
น้ำลายคือทำให้เราเผ็ด
เออ
จริง
ต่อมน้ำเผ็ดต่อมความเผ็ด
หนูต้องทำให้ดู
เอาอีกแล้ว
ถ้าเงินมันมากพอหนูทำได้เสมอพี่ปู
จริง
เขาบอกว่าพี่เพชรเผ็ดไม่ไหว
เพราะพี่ก็ทำให้ลูกพี่ดูก็ทำไง
ถ้าอยู่ในบ้านหนูก็ทำไม่ได้
พี่จุ่มขอยำวุ้นเส้นบ้าง อุ้ยหมูยอไม่เอาละกินยำวุ้นเส้นดีกว่า
พี่ก็ทำไม่เป็น
เออ เอา
หนูต้องทำให้ดู
ทำอะไรอ่ะ
วิธีให้หายเผ็ด
ไป
หายแล้ว
หายแล้วไหม รีบหายเลยเห็นไหม
พี่นี่ พี่ต้องเอาวันนี้แก้เผ็ด
เขาบอกว่าให้กินน้ำปลาค่ะแก้เผ็ด
ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ยแก้เผ็ด
ไม่รู้เขาเป็นมา พี่บุ๋มไปลาวมีไกด์ลาวไหมคะไกด์ไกด์ไปไหนแล้ววะ
มีค่ะพอ
มี ดีมาก ใจเราอ่ะ ของเราอ่ะมีพี่พรเพราะว่า
เขาน่ารัก
เพราะพี่พรบอกเลยว่าตั้งแต่ทำไกด์มา
หมูยออร่อยมาก
เราคือประสบการณ์ที่เขาจะจดจำ
หมูยอที่สุดอ่ะ หมูยออร่อยที่สุด
ปกติไม่ชอบกินหมูยอแต่หมูยอให้นี่อร่อยถึงว่าเขาบอกว่าหมูยออุบลอร่อย
เห็นไหม
มันต่างจากที่ไทย เอ้ยต่างจากที่กรุงเทพจริงๆอะไรนะ
กลับบ้านเลยอ่ะ
เผ็ด
ยำแค่รสเห็นไหมเห็นเนาะ
เผ็ดเผ็ด
ยังไม่ได้กินสักคำเลยค่ะ
หมูยออร่อยมาก
กินน้ำปลา
ไม่เอา อิ่ม
ผู้ชายไปทับ เขาถามว่าฝอไปไหนไปทำงานค่ะ
ฮะ
ทำงาน
อร่อยเนอะ อืม
อืม
อุ้ยแหนมมาแล้วแหนมมาแล้วแหนมมาแล้ว
ขาวเนี่ย
กันแดดใช้ดีมากค่ะ เสียงอื้อทำไงอะแก กันแดดใช้ดีจริงตรงจกตรงปกไม่จกตา